งานนี้มีลุ้นนะคะ ก็ทางด้านของปูตินกำลังจะได้พบกับผู้แทนของอินเดียนะคะ ที่เป็นตัวแทนของโมดีค่ะ จะเดินทางเยือนรัสเซียนะคะ ในวันอังคารและก็วันพุธนี้ค่ะ เพื่อที่จะมาพูดคุยเกี่ยวกับการเจรจาสันติภาพระหว่างรัสเซียกับยูเครนนั่นเองค่ะ ปูตินเองก็พูดเสมอนะคะว่าต้องการที่จะเจรจานะคะ ไม่เคยปิดโอกาส ไม่เคยปิดหน้าต่างของการเจรจาแต่อย่างใดเลยค่ะ ซึ่งก็ตรงกับทางฝั่งของพี่กี้ในเวลานี้นะคะ ที่เรียกได้ว่าวิ่งเลยค่ะสำหรับการที่ต้องการจะเจรจาแล้วนะคะ เพราะว่าหน้างานตึงตัวแล้วนะคะ เต็มที่แล้วนะคะ ก็อย่างที่เห็นข่าวกันล่าสุดพี่กี้ก็ไปพบเพื่อนๆนะคะ จาก 50 กว่าประเทศเลยนะคะ เพื่อที่จะมาพูดคุยกันนะคะ ของบอัดฉีดค่ะ ในการที่จะต้องใช้นะคะ เพื่อที่จะเอาไปต่อรองไปเจรจากับรัสเซียเนี่ยแหละค่ะ ไปมือเปล่าไม่ได้นะคะ ก็ต้องมีเงินก้นถุงไปนะคะ มีเครื่องไม้เครื่องมือไปเพื่อที่จะไปนั่งคุยกันนะคะ ซึ่งตรงกับทางด้านล่าสุดความเคลื่อนไหวของปูติน ก็กำลังจะคุยกับทางฝั่งของอินเดียด้วยนะคะ จะหาทางลงแล้วล่ะค่ะ เซเลนสกี้เองก็พูดแล้วนะคะว่าจะต้องปิดจ็อบให้ได้ในฤดูใบไม้ร่วงปีนี้นะคะ ไม่มีเวลาแล้วนะคะ ปรับครม.รอแล้วนะคะ ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุด ปูตินเองก็ไปพูดที่การประชุมวลาดิวอสต็อกนะคะว่าเขาเองต้องการที่จะให้คนกลางเนี่ยก็จะมีจีนนะคะ บราซิล แล้วก็อินเดียนะคะ ปูตินเป็นคนเลือกนะคะ ที่จะให้เป็นตัวกลางในการพูดคุยครั้งนี้ค่ะ เพราะว่าเขาก็กล่าวว่าเขาไม่สงสัยผู้นำของประเทศเหล่านี้นะคะ ไว้ใจได้เชื่อใจได้ค่ะ แล้วก็มีความจริงใจนะคะ ที่จะมุ่งมั่นช่วยกันคลี่คลายสถานการณ์ต่างๆค่ะ ก็3รายนี้นะคะ เป็นสิ่งที่ปูตินเลือก ก็ทั้งจีนบราซิลแล้วก็อินเดียนะคะ แล้วก็อินเดียที่กำลังจะเดินทางไปพรุ่งนี้เนี่ยก็ติด1ใน3ด้วยค่ะ แล้ว3ที่เนี่ยนะคะ ทั้งจีนบราซิลแล้วก็อินเดียเนี่ยก็ล้วนแต่เป็นสมาชิกอันใกล้ชิดของบริกส์กับรัสเซียทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นงานนี้ก็มีลุ้นค่ะ ก็คงต้องการที่จะคุยกันแล้วนะคะ เพราะว่าหน้างานนี่ก็ตันแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่โดนัตโดเนสนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่เคิร์สเองก็ตามค่ะ เพราะฉะนั้นการคุยกันเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเลยนะคะ ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันค่ะ เพราะว่าโมดีเองเนี่ย ก็ได้เดินทางไปหาปูตินมาแล้วนะคะ แล้วก็เพิ่งไปหาเซเลนสกี้มาด้วยค่ะ แล้วก็พรุ่งนี้จะส่งตัวแทนนะคะ มาหาปูตินอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะหารือกันเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็นอกเหนือจากจะมาคุยเรื่องยูเครนนะคะ ก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับการประชุมบริกส์ด้วยค่ะ ก็เรียกได้ว่ามาทั้งทีนะคะ คุยกันครบทุกเรื่องเลยค่ะ ก็หลายๆฝ่ายนะคะ อยากจะช่วยค่ะ ตุรกีเองก็ยินดีนะคะ ที่จะเป็นแม่งานที่จะเป็นกาวใจให้นะคะ แล้วก็ทางด้านของผู้นำฮังการีที่เป็นประธาน EU อยู่ในเวลานี้เช้านี้ก็ออกมาเคลื่อนไหวนะคะ ก็แนะนำว่าให้วางหน้างานก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้มานั่งคุยกันนะคะ แต่ปูตินบอกว่าทำอย่างนั้นไม่ได้อาจจะต้องคุยไป แล้วก็ ดูหน้างานไปด้วยนะคะ เพราะว่าก็รู้กันดีนะคะว่ามุกเยอะขนาดไหนสำหรับทางด้านของยูเครนนะคะ อย่างข่าวที่แล้วเนี่ยแม้กระทั่งมีการลงนามกันไปแล้วหยิบปากกากันไปแล้วนะคะ ก็ยังตุกติกจนได้นะคะ เพราะฉะนั้นข่าวนี้เนี่ยลงนามแล้วนะคะ ก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะคะเซเลนสกี้เองก็นั่งเก้าอี้ทิพย์อยู่ด้วยในเวลานี้ค่ะ ก็มีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งรัฐมนตรีนะคะ เสริมคอนกรีตให้กับขาเก้าอี้ตัวเองเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ก็มีลุ้นละกันนะคะ เพราะจีนเองเนี่ย รองประธานาธิบดีของจีนก็เพิ่งไปเยือนที่วลาดิวอสต็อกก็ไปพูดบนเวทีถึงเรื่องของการเจรจาด้วยเช่นเดียวกัน เมื่อวานซืนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่เองนะคะ แล้วก็ล่าสุดทางด้านคนของโมดีก็กำลังจะไปคุยกับปูตินด้วยล่ะค่ะ ก็เอาใจช่วยนะคะ ให้เหตุการณ์ยุติลงได้โดยเร็วนะคะ เพราะว่าหน้าหนาวก็กำลังจะมาถึงแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ฤดูใบไม้ร่วงแล้วนะคะ เพราะว่าหน้าหนาวเนี่ยจะไม่มีทั้งพลังงาน แล้วก็เจอสภาพอากาศของปีนี้ที่จะหนาวกว่าทุกๆปีนะคะ แล้วก็ทางด้านของการเลือกตั้งยุโรปเนี่ยก็ดูเหมือนเป็นอกเป็นใจต่อการเจรจาเหลือเกินนะคะ ฝรั่งเศสเองเนี่ยคนฝรั่งเศสเองก็ไม่เอามาครงแล้วก็ไม่เอาทางด้านของคนที่มาคงตั้งด้วยนะคะ แล้วเยอรมันเองก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็ไม่เอาโอลาฟชอฟนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเขาเองก็จำเป็นที่จะต้องวางมือนะคะ แล้วมาวางมือในช่วงที่กำลังจะเจรจาด้วย มาวางมือในช่วงที่ทางด้านของเซเลนสกี้กำลังต้องการกำลังใจแล้วก็กำลังกายด้วยนะคะ ก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง ก็เอาใจช่วยให้ได้คุยกันเร็วๆแล้วกันค่ะ